สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆสวนสิบแสน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณแฟนๆทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจ บ้านสวนสิบแสนมาโดยตลอด นะครับ จนมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนำเสนอต่อพี่ต่อน้องนะครับ ที่มีประโยชน์ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึง อากาศนะครับ ในเมื่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ของทุกปีนะครับ ฟังให้ดีนะครับพี่น้อง ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นสถิติที่ ทุกๆปีนะครับ เป็นสถิติที่ร้อนที่สุด เพราะว่าอย่างครับ ดวงอาทิตย์จะตรง หัวเราที่สุด นะครับ เงาเฮาแทบจะบ่เห็นเลย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของตอนเที่ยง แล้ว เขาก็แจ้งว่า อากาศจะร้อนเป็นพิเศษจะร้อนมากนะครับ แต่มื้อนี้ก็มาตอบพี่น้องนะครับ ว่าปีนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด อ่าพระอาทิตย์ตรงหัว อาจจะบ่ร้อนนะครับอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์อาจจะไม่ร้อน เพราะว่าเฮามีฝนตกมาแล้วนะครับ ฝนตกมาก่อนหน้านี้สองวัน นะครับ มีฝนตกมาก็เฮ็ดให้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะครับ ความร้อนอาจจะบ่ได้รุนแรงเท่าใดแต่ว่าอาจจะมีความอบอ้าวอยู่ แต่ถ้าเป็นบางหม้องนะครับ บางพื้นที่ที่บ่มีฝนตก อันนี้ร้อนแน่นอนครับ หนีไม่พ้นร้อนแน่นอน อันนี้ก็เป็นข้อมูลให้พี่น้อง ได้รับรู้รับทราบ นะครับ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด คือมื้ออื่นครับ วันพรุ่งนี้ ที่มีสถิติแจ้งว่า อากาศจะร้อน ที่สุดใน ในร้อนที่สุดในของแต่ละปีครับ จะมีมื้อหนึ่งที่ร้อนที่สุด นะครับ คือมื้ออื่น นะครับ พระอาทิตย์จะตรงหัวเราที่สุด นะครับเส้นศูนย์สูตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังแค่นี้ครับ เพื่อเป็นข้อมูลหันมีอันอันใดที่เป็นข้อมูลเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่ฟังใหม่ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ